ชิงร้อยชิงล้าน
ชะชอชอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการรูปแบบใหม่มาครบ 30 ปีนะครับ นั่นก็คือรายการ ชิงร้อยชิงล้านชะชะชอ ทุกวันไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ผมนะครับว่างๆนะครับ มันจะเป็นวันสำคัญจริงๆ มันจะวันที่ดีนะครับ วันพิเศษ บางคนก็วันเกิดก็ขอให้รวยๆนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันคู่ครับ คุณต้นกล้ากับกฤตพัฒน์ไปอยู่ที่เด้งของซูซูกิริง คู่ที่สองคุณคิวแล้วก็คุณอีคิว